ครับ สวัสดีครับ อันนี้มาดู YANMAR นะครับ ตัวนี้เป็น YANMAR EF หนึ่งสองศูนย์นะครับ ตัวนี้เป็น ยี่สิบ แรง สาม สูบนะครับ พวงมาลัย power เป็นเกียร์ shuttle นะครับ ตัวนี้เป็น โฟร์ wheel นะครับ ขับ สี่ full time นะครับ ขับ สี่ ตลอดนะครับ ถ้าวิ่งไวก็วิ่งได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นขับ สี่ แบบ full time นี่ครับ เดิมๆแบบนี้นะครับ YANMAR โดยมากจะเป็น full time ทั้งหมดนะครับ รถสเปคเล็กๆนะครับ นี่ ก็อันนี้ความกว้างตัวรถจะอยู่ที่ด้านหลังจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง เซนนะครับ ตอนนี้มีแขนยกอยู่แล้วนะครับ ไฮดรอลิกเป็นระบบธรรมดานะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตู้แอร์นะครับ นี่ครับ เดิมๆแบบนี้เลย แอร์เย็นนะครับ อันนี้ นี่ตู้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์กระจกครบหมดนะครับ แอร์เย็น นี่ครับ ยางหลังเป็นขอบ เก้าจุดห้า ขอบ ยี่สิบสอง เลยนะครับ นี่ครับ ขอบ ยี่สิบสอง นะครับ เป็นเบอร์ เก้าจุดห้า นะครับ ไม่ใช่ แปดจุดสาม นะครับ ก็ตัวก็อ้วนๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ แน่นๆเต็มๆแบบนี้ รถบอดี้เล็กนะครับ แต่ยางก็เป็นขนาดไซส์ ยี่สิบ ทั่วไปนะครับ นี่ เก้าจุดห้า ขอบ ยี่สิบสอง หน้าเป็น หกขีดสิบสี่ นะครับ ยางดอกดีทั้งสี่เส้นเลย รถชั่วโมงน้อยนะครับ คันนี้ สามร้อย กว่าชั่วโมงนะครับ อ่า นี่ครับ กระจกครบบอดี้เดิมๆแบบนี้เลย นี่ครับ สีก็จะมีตากแดดมากนะครับ นี่จะมีงอกๆมั่ง นี่ครับ เป็นตาเพชรแบบนี้แหละ ไส้ข้างในเป็นเหมือน อ่า นี่ครับ เหมือนรถกระบะบ้านเราแล้วครับ นี่ มีไฟหรี่อยู่ด้านมุมนะครับ เป็นไฟส่องเลี้ยวด้านข้างนะครับ มุมข้างนะครับ อันนี้ ติดพร้อมกับไฟสปอตไลท์ด้านบน อ่ะ นี่ครับ ตัวนี้เครื่องเป็น อ่า รหัส สาม สาม ที เอ็น วี หก อ่า เจ็ดหก นะครับ สาม ที เอ็น วี เจ็ดหก ตามเพจเครื่องจะเป็น ยี่สิบสอง แรงนะครับ เข้า Google ดูได้นะครับ ตัวนี้ นี่ สาม ที เอ็น วี เจ็ดหก นี่ครับ สาม ที เอ็น วี เจ็ดหก ตามเพจ เพจเครื่องด้านบนนะครับ จะ อ่า ระบุไว้เลยครับ เป็น ยี่สิบสอง แรงนะครับ ก็ตัวนี้เป็น อี เอฟ หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ก็ติดเป็น ยี่สิบ แรงนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ประตูก็เปิดได้สามด้านครับ ด้านท้ายก็เปิดได้นะครับ นี่ครับ ตู้แอร์เดิมๆแบบนี้เลย ช่องแอร์ค่อนข้างเยอะครับ เป็นรถปีใหม่ละ นี่ ด้านหน้าด้านบนนะครับ นี่ครับ บนมีซ้ายขวานะครับ กระจกปัดน้ำฝนหน้าหลังใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวทดลองทดสอบดู นี่ครับ อ่า ครับปิดประตู เป็นเครื่องไดเรกนะครับเหยียบคลัตช์สตาร์ทเลยนี่ติดค่อนข้างง่ายนะครับ ติดค่อนข้างง่ายเลยเป็นเกียร์ shuttle ครับเดินหน้าถอยหลัง นี่ แตรดังนะครับ นี้ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวซ้ายขวาครับ อ่า นี้จะเปิด ไฟมุมเลี้ยวนะครับเวลา กลางคืนจะสว่างด้านข้างนะครับเป็นมุมเลี้ยวก็จะติดพร้อมกับสปอตไลท์ด้านบนนะครับ ก็ใช้งานได้อันนี้ไฟหน้า ระบบ แอร์ครับนี่ครับ อ่านี่ เป็นพัดลมสามระดับนะครับนี่อันนี้กำลังแอร์กำลังทำงานแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะปิดเปิดช่องลมนะครับนี้เป็น thermo ครับเร่งน้ำยาเบาน้ำยา อ่านี่ครับ แอร์เย็นนะครับตัวนี้ เป็นพวงมาลัย power นะครับนี่ และดูวงเลี้ยวนะครับนี่เลี้ยวค่อนข้างเยอะเลยครับนี่ เลี้ยวค่อนข้างจะเยอะเลยนี่พับเลย นี่ครับ ระบบอ่า ไมล์ชั่วโมงครับเป็นดิจิตอลนะครับนี่ครับ สามร้อยสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับ ระบบไมล์ใช้งานได้นะครับไมล์ก็ขึ้นครบนะครับ ตัวนี้เป็น ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ อ่านี่ครับ น้ำฝนใช้งานได้นะครับด้านหลัง นี้ด้านหน้า อ่านะครับ ครบระบบครับ ครบระบบเลย อันนี้ไฮดรอลิกด้านหลังครับขึ้นลง อ่า นี่ครับกระจกหลังเปิดได้ครับนี่ ตัวนี้ไฮดรอลิกเป็นระบบธรรมดานะครับนี่ ไฮดรอลิกหลังขึ้นลง ไฮดรอลิกก็ขึ้นลงปกตินะครับ ก็ถัดมาครับไล่ดูเกียร์ครับเกียร์ตัวนี้จะเป็น slow ก็จะมี low กับ high นะครับช้ากับไวตัว C นี่เป็นช้าพิเศษนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็เราเป็น ถ้าง่ายๆก็จะเป็น low medium แล้วก็ high นะครับสามระดับ พี ที โอ มีสามระดับครับหนึ่ง สอง สาม และจะมีเกียร์ R เกียร์ปั่นกลับหลังนะครับอย่างนี้ อันนี้ปั่นขวานะครับ นี่ปั่นขวาปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองปั่นย้อนให้ดูนะครับ อ่า อ่านี่ครับอันนี้ปั่นกลับย้อนนะครับ ก็ปีค่อนข้างใหม่ครับมีกลับย้อนละ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์หลักครับช่องตัว H แบบนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ใส่คาไว้ได้นะครับ ใส่คาไว้หนึ่งครับก็จะเป็นเดินหน้าหนึ่งถอยหลังหนึ่งนะครับนี่แบบนี้ อ่านี่แบบนี้เลย นี่ครับ ตำแหน่งเกียร์ว่างจะโชว์ที่หน้าจอนะครับ จะบอก safety ตัวนี้ต้องยก ยกเกียร์ขึ้นนะครับ ถึงเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ อ่านี่ครับ ระบบเกียร์ก็ใช้งานได้ปกติครับด้านหลังปิดได้นะครับ ครับแอร์เย็นนะครับ อ่านี่ครับไฟหัวเก๋ง ติดใช้งานได้นะครับ อันนี้ไฟหน้า ไฟหน้าจะมีคู่หน้านะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นมุมข้างนะครับ กลางคืนจะสว่างนะครับ ด้านข้างจะสว่างเลย อ่า ไฟเลี้ยว แล้วก็อันนี้ล้อหลังจะอยู่ที่ร้อยร้อยสิบสองเซน ตัวนี้มันมี spacer มาเดิมๆนะครับ นี้ผมถอดออกนะครับ ฝั่งละสามเซนนะครับ ก็จะเป็นร้อยสิบแปดเซนนะครับ ถ้าใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ จะเป spacer มาจากอย่างนี้ครับ มาจากญี่ปุ่นอย่างนี้เลย ด้านหน้าก็มีรองนะครับ นี่ ด้านหน้าจะตอนนี้จะอยู่ที่ร้อยแปดเซนนะครับ อ่า นี่ครับ เผื่อท่านใดหาใช้งานนะครับ รถ อ่า ประมาณร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ลองคำนวณดูนะครับ เผื่อเข้าร่องเข้าอะไรได้นะครับ ตัวนี้ ความกว้างล้อหลังกว้างสุดร้อยสิบสองเซนนะครับ ตอนนี้ยางเป็นเบอร์ เก้าจุดห้า ขอบ ยี่สิบสอง นะครับ ตัวก็กลางๆนะครับ ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่ครับ ก็ ซี ซี จะเยอะกว่า บี ยี่สิบเอ็ด บ้านเรานะครับ ตัวนี้ อ่า หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ ก็เป็น ร้อยหนึ่งพันหนึ่งร้อย สิบห้า ซีซี นะครับ ถ้า บี ยี่สิบเอ็ด บ้านเราจะเป็น หนึ่งพัน กับหนึ่ง ซีซี อ่า นี่ครับ มากกว่าเป็นร้อยนะครับ ตัวนี้ วงเลี้ยวก็ค่อนข้างแคบนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ อ่า นี่ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ รหัสเครื่อง สาม ที เอ็น วี เจ็ดหก นะครับ จะตีที่ฝาเครื่องด้านบนนะครับ แผ่นเพจลองเข้า Google ดูก็ได้ครับ จะตี ยี่สิบสอง เอช พี เลยนะครับ เป็น ยี่สิบสอง แรงเลย อ่า นี่ครับ นี่ครับ เครื่องค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดีเลย ตอนนี้แอร์ก็ใช้งานอยู่นะครับ นี่ครับ คอมแอร์ครับ เดิมๆแบบนี้เลย เดิมๆจากญี่ปุ่นแบบนี้เลย แผงแอร์ครับ แผงนิดเดียวเอง แต่เย็นนะครับ เย็นฉ่ำเลย อ่าครับ น้ำก็วนปกตินะครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ เผื่อท่านใดหาครับตรงงานท่านใดนะครับก็ติดต่อสอบถามมาครับนี่ครับ ดับก็ดับที่สวิตช์กุญแจนะครับก็ปิดแอร์ก่อนนะครับ ปิดแอร์ปิดไฟครับ ครับดับที่สวิตช์กุญแจได้เลย อ่านี่ครับ ก็ จะเป็น YANMAR นะครับ อี เอฟ หนึ่งสองศูนย์นะครับยี่สิบแรงนะครับสามสูบพวงมาลัย power เป็นเกียร์ throttle นะครับ โฟร์ wheel ครับ โฟร์ wheel แบบ full time นะครับขับสี่ตลอดนะครับก็วิ่งไวได้นะครับตัวนี้ นี่ครับประตูเปิดซ้ายขวาได้ด้านหลังได้นะครับนี่ครับเปิดได้สาม สามด้านนะครับ แอร์เย็นนะครับตู้แอร์มาจากญี่ปุ่นแบบเดิมๆแบบนี้เลย ไฮดรอลิกเป็นธรรมดานะครับปรับก็ปรับแบบ manual เอานี่ครับ หมุนแขนขึ้นลงเอา นี่ครับ นี่ครับ ไฮดรอลิกแบบธรรมดา ยางหลังเป็น เก้าจุดห้า ขอบ ยี่สิบสอง นะครับ ขนาดเท่ากับ แอล วัน ยี่สิบ เลย นี่ครับ หน้าหลังเท่ากับ แอล วัน ยี่สิบ เลยครับ แต่ความกว้างล้อหลังวัดริมดอกยางนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองเซนนะครับตอนนี้คือแคบสุดจะมี spacer รองตัวนี้ครับถ้าใส่ตัวนี้เข้าไป จะกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดเลยครับ ทำรุ่นข้าวโพดกำลังพอดีครับตัวนี้นี่ครับตัดหญ้าในไร่ในสวนนะครับ ก็กันแดดกันฝุ่นได้ครับในระดับหนึ่งนะครับนี่ครับ เป็นตู้แอร์แบบนี้เผื่อใครหาใช้งานอยู่ครับ ตัวก็ขนาดกลางๆนะครับนี่ ก็ลองคำนวณร่องดูนะครับเผื่อท่านใด หาไปใช้ในร่องอ้อยร่องมันดูนะครับนี่ครับ ความกว้างสุดหนึ่งร้อยสิบสองเซนด้านหลังนะครับหน้าอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดเซน ครับตัวนี้ ซี ซี จะเยอะกว่า บี ยี่สิบเอ็ด นะครับตัวนี้ เยอะกว่าเป็นร้อย ซี ซี นะครับเป็นพวงมาลัย power ด้วย ก็คันนี้เป็นเก่าญี่ปุ่นตามสภาพแบบนี้นะครับก็ผมถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่แบตเตอรี่ใหม่ครับเปลี่ยนกรองไฮดรอลิกกรองโซล่าใหม่นะครับก็ ใช้งานได้เลยครับตัวนี้ยางดอกดีสี่เส้นเลย นี่ครับแบบนี้เลย ระบบไฟติดครบแอร์เย็น คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าพัน บาทราคานี้ไม่ไกลผมจะส่งให้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ บอดี้ก็ ประมาณนี้นะครับ เผื่อตรงงานท่านใดครับสนใจติดต่อสอบถามนะครับศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้าครับ เป็นเบอร์โทรและเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับ ก็ราคาที่ผมแจ้งไม่ไกลจะส่งให้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม มาดูตัวจริงได้ครับแถวสี่แยกไฟแดงซอยสองครับอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี หรือเข้า Google Map ครับพิมพ์ว่าโอซอยเก้าลพบุรีครับจะเข้ามาตามตำแหน่งนะครับนี่ครับ ก็เผื่อท่านใดหาใช้งานอยู่ขนาดประมาณนี้ครับ ยี่สิบกว่าแรงคันไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ ร้อยสิบกว่าเซนนะครับ ร้อยสิบสองเซน นี่ครับ body ก็กลางๆนะครับ นี่ สวยอยู่ครับโฉมนี้ ได้เป็นเกียร์ shuttle ครับพวงมาลัย power นี่ครับ กำลังน่ารักครับคันเท่านี้ ครับเผื่อตรงงานท่านใดติดต่อสอบถามมาครับ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า นะครับ เน้นโทรนะครับ ก็โทรมาคุยรายละเอียดสอบถามดูได้ครับ ครับ ฝากไว้ด้วยครับ YANMAR อี เอฟ หนึ่งสองศูนย์ ครับ ยี่สิบแรงสามสูบพวงมาลัย power เกียร์ shuttle ครับ ครับ ขอบคุณครับ